สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องอักษรนำกันต่อนะคะ อ่าต่อจากวันนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูมี โจทย์มาให้นักเรียนทำนะคะ ทั้งหมดมีสิบข้อค่ะ อ่าคุณครูมี มีคำไม้นักเรียนเขียนนะลูก อ่านักเรียนทำในสมุด มีทำในสมุดและหนังสือนะคะวันนี้ นักเรียนเขียนวันที่เรียบร้อยขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนคำสั่งตามคุณครูเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านต่อไปนี้ ตัวอย่าง สนาม เขียนว่าอันนี้มันเป็นคำอ่านนะคะเป็นคำอ่านแล้วให้นักเรียนเขียนคำเต็มของ ของคำว่าสนามตัวอย่างนะคะ สนามเขียนว่าสนาม นะคะอันนี้เขียนคำเต็มของมัน ทั้งหมดมีสิบข้อนะคะให้นักเรียนเขียน คำที่หนึ่งขนม ขนมนะนักเรียนจะเขียนได้เนาะ ดูตัวอย่างครูเขียนให้ดูสัก สองสามข้อนะ ขนมเขียนว่า ขนมนักเรียนก็เขียนขนมเลยลูก ขนม อืมเขียนขนมต่อไป ข้อสองขยันเขียนว่า นักเรียนก็เขียนคำว่าขยัน อืมเขียนไปเรื่อยๆนะลูกต่อไป คำที่สามอ่านว่า ถนน เขียนว่า ถนน อืมถนน ต่อไปคำที่สี่อ่านว่า อะหุ่นก็เขียนว่า อะหุ่น อ่าอย่างเงี้ยลูก ต่อไปคำที่ห้าอ่านว่า สมอง นักเรียนก็เขียน สมอง เหลืออีกห้าข้อนักเรียนเขียนเองนะลูก อันนี้อ่านว่า ขยาย เขียนว่าขยาย สว่าง เขียนว่า สว่าง สนุก เขียนว่า สนุก ตลาด เขียนว่า ตลาด แล้วก็ผนัง อ่ะ ผนัง ลืมสระ ผนัง เขียนว่า ผนังนะคะ ทั้งหมดสิบคำ เขียนลงในสมุด ขีดเส้นใต้ เขียนชื่อเรียบร้อย อันนี้ในสมุดนะคะ แล้วก็ในหนังสืออีกสองหน้านะคะ ในหนังสือ ในหน้า แป๊บนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดค่ะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจะเป็นแบบฝึกหัดแล้วก็ เอ่อ ให้นักเรียนเลือกตอบสิบข้อด้วย เดี๋ยวเรามาทำหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกันก่อน หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเขาให้นักเรียนสรุป ความรู้เรื่องคำที่มีอักษรนำลงในแผนภาพความคิดค่ะ อ่า มาดู คำที่มีอักษรนำออกเสียงเป็นยังไงคะ อักษรนำมีทั้งออกเสียงพยางค์เดียวและออกเสียงสองพยางค์นะคะ นักเรียนก็เขียน พยางค์เดียวก่อน ออกเสียง พยางค์เดียว คำที่ออกเสียงพยางค์เดียว อืม คำที่มีอะไรนำ อ่า พยางค์เดียวก็ต้องมี หอนำ หอหีบตัวเดียวลูก คำที่มี อะไรนำ อนำยอนะคะ อนำยอสี่คำนี้จัดเป็นอักษรนำหมด ก็คือ ยาอยู่อย่างอยากสี่คำนี้จัดเป็นอักษรนำ ให้นักเรียนยกตัวอย่าง อันนี้เขาบอกคำที่มีหอนำ เช่น เช่นคำว่าหลับ นี่ครูยกตัวอย่าง นักเรียนจะเอาคำอื่นก็ได้นะ หลับ ต่อไป คำที่มีอนำยอ อนำยอ สี่คำนั้น นักเรียนเลือกเอาหนึ่งคำลูก ยาอยู่อย่างอยาก อ้าว นักเรียนเอา สมมุตินักเรียนเลือกอยาก เขียนอยาก ต่อไป เมื่อกี้คำที่มีอักษรนำออกเสียงพยางค์เดียว ต่อไปออกเสียง สองพยางค์ เขียนสองพยางค์ อ่า คำที่มี คำที่มีคราวนี้ ออกเสียงสองพยางค์นะคะ ถ้าเราอ่านเนื้อเรื่องคือคำที่มีอักษร อักษรกลางนำอักษรต่ำ ตรงนี้นักเรียนเขียนว่าคำที่มี อักษรกลาง นำ นำอะไรคะ นำอักษรต่ำ ตัวอย่างคำ อักษรกลาง อักษรกลางเก้าตัวนำอักษรต่ำนะคะ อักษรกลางเช่น เช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่นคำว่า จมูก ยกตัวอย่างจอจานเป็นอักษรกลางนะคะ มอม้าเป็นอักษรต่ำ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ คำว่าตลก อ่า ตอเต่าก็เป็นอักษรกลาง ลอลิงเป็นอักษรต่ำ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คำว่า อาราม ออ่างเป็นอักษรกลาง รอเรือเป็นอักษรต่ำ อาราม ตะลิง เยอะแยะเลยนะคะ เรายกมาคำเดียวพอ ต่อไป คำที่มีแล้วก็นำ เมื่อกี้อักษรกลางนำอักษรต่ำ ต่อไปคำที่มีอักษรสูงบ้าง อักษรสูง นำอะไร นำอักษรต่ำนะคะ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ ตัวอย่างเช่น อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัว ที่เราเรียนมาแล้วด้านนอกนะ อักษรสูงมีตัวอะไรบ้างนักเรียนก็จำได้ยังคะ ที่เราเคยเรียนอักษรสูง สิบเอ็ด ตัวน่ะ แล้วคราวนี้มานำอักษรต่ำ อ่า เช่น เช่น ส ส อักษรสูงเช่นสอเสือ ก็อย่างเช่นคำว่าสนุก สนุก สอเสือเป็นอักษรสูง นอหนูเป็นอักษรต่ำ อืม ถ้านักเรียนไม่เอาสนุก นักเรียนก็ เอ่อ หาคำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ เช่นคำว่า สลาก คำว่า ฉลู อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ มีเยอะแยะเลยในตัวอย่างในหนังสือเนาะ อ่า คราวนี้เราทำเสร็จ คราวนี้เขาให้นักเรียนทำแบบประเมินสิบข้อนะคะทั้ง หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดถึงหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ เดี๋ยวครูทำให้สักสองข้อนะในหน้านี้ตัวอย่าง คำใดเป็นคำที่มีอักษรนำ มีคำว่าจริงมีคำว่าจรัส มีคำว่าทราย อักษรนำมันจะคล้ายๆกับคำควบกล้ำเนาะ อะลองดู คำว่าจริงนักเรียนเคยเรียนแล้วคำนี้ เป็นคำอะไรคะ เป็นคำ ควบไม่แท้เนาะออกเสียงจอจานก็เลยไม่ใช่อักษรนำลูกคำนี้ ต่อไป จรัสจรัส เวลาเราเขียนคำอ่านของจรัส จะเขียนอย่างนี้นะคะคำอ่าน จรัสจะมี ออกเสียงเหมือนหอหีบอยู่ด้วยอ่า จรัส คำนี้ก็ กลายเป็นคำที่ เป็นอักษรนำนะเราก็ระบายสีลูก ระบายสีทั่วๆหมายเลขสอง นะ ข้อหนึ่งเลยตอบหมายเลขสองส่วนหมายเลขสามทราย ทราย ทอรอออกเสียงซอเป็นคำอะไรเอ่ย คำควบกล้ำไม่แท้เนาะที่เราเคยเรียนมาแล้วนะ ต่อไปข้อสอง คำใดไม่เข้าพวกไม่เข้าพวก มีตลกผลิตแผล อ่าลองดูที่ไม่เข้าพวก ตลก ก็เป็นอักษรนำ ผลิตก็เป็นอักษรนำ ส่วนแผล ผอรอเป็นคำ ควบกล้ำแท้นะคะเนี่ย คำนี้จึงไม่เข้าพวก หนึ่งกับสองเป็นอักษรนำ ส่วนหมายเลขสามเป็นคำควบกล้ำ ก็เลยไม่เข้าพวก เหลืออีกแปดข้อนักเรียนทำเองได้นะคะ ลองอ่านแล้วก็ค่อยๆคิด อย่างเช่นข้อสามอีกข้อก็ได้นะคะ ค่อยๆคิด ที่พับกระดาษมีปีกเล็กๆปลายแหลมแล้ว เรียกน้องว่ามาพุ่งอะไรกันคำในช่องว่างเติมคำใด สไลด์ปลอดจรวด เราพับกระดาษมีปีกเล็กๆปลายแหลมอันนี้เราก็น่าจะรู้เนาะเราเรียกว่าพับ จรวดอืม เห็นก็ระบาย สีไปลูก นะ ข้อสี่ก็ไม่ยาก เพราะอ่านอะไร ยาที่ขวดก่อนใช้ยา คำในช่องว่างคือคำใด ฉลากผลิตหนังสือเราอ่านอะไรที่ข้างขวดอ่า อะไรลูก อืม ต่อไปข้อห้าเขาเขียนด้วยมือซ้ายไม่ ไม่อะไร น่าจะไม่ถนัดเนาะ ถนัดเติมตัวอะไร อย่างเงี้ย ข้อหกใครๆออกไปธุระกันหมดเหลือเราสองคนช่างเงียบ จริง จริงจริงคำในช่องว่างคือคำใด เงียบอะไรลูกเขาใช้ เงียบงัด เงียบเงา เงียบง้อยนะน่าจะเป็นเงียบ เหงานะคะ หมายเลขสองอ่ะส่วนที่เหลือนักเรียนก็ ค่อยๆคิดแล้วก็ระบายสีคำที่ ข้อที่ถูกต้องนะคะ จนครบสิบข้อ เสร็จแล้วส่งครู สำหรับภาษาไทยวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน